อันนี้พวกกรุงเทพมาคณะสุดท้ายนี้เขาพูดเป็นภาษาจีนขอลาบกับเราผููที่รับฟังก็เลยพูดเป็นภาษาไทยออกมา เราก็เลยได้อธิบายถึงเรื่องลาบให้ฟังเราถือพระพุทธศาสนาเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแท้ทมแท้ศาสนาแท้พุทธบริษัทจึงควรจะเป็นพุทธบริษัทแท้ไมไม่ควรจะหา บุญเขตหาความเป็นสิริมงคลหาลาบนอกจากสิ่งที่เป็นสิริมงคลที่เลยหรือนอกไปจากตัวของเราพระพุทธเจ้าท่านกลัดไว้ว่าจิตโฉมนุษชปฏิลาโภลาบที่พึงหวังนั้นคือความเป็นมนุษย์ มนุษยพูดได้ปรากฏตัวขึ้นมาจึงจัดว่าเป็นผู้มีลาภตามหลักธรรมท่านสอนว่าอย่างนี้สัตว์ทั่วโลกถ้าหากว่าพูดได้มีความรู้สึกพอที่จะนึกดีนึกชั่ว ได้บ้างแล้วต้องมีความปรารถนาเป็นมนุษย์กันทั้งนั้นกานี่เราเป็นมนุษย์แล้วเราจะไปหาราบที่ไหนอีกให้ยิ่งกว่าราบแห่งความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นบาดฐานอันสำคัญในการที่จะได้ลาบอันประเสริฐนับแต่ความดีทั้งหลาย จนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นราภอันสูงสุดในใจพกที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญราบนอกนั้นมันไม่ได้มีราคราคาสูงยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์นี้เป็นรากฐานสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่าราบในเบื้องตน้น ลาบในอันดับต่อไปเราก็นำความเป็นมนุษย์ไอัยว,ยวะทุกส่วนแห่งความเป็นมนุษย์นี้ออกไปใช้เพื่อผลประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมให้ปรากฏผลขึ้นมาจากการกระทำการดำเนินของเราก็ชื่อว่าเราได้ลาบเป็นลำดับลำดับไปพระพุทธเจ้าท่านทรงเสียสละจากลาบทั้งหลาย เพราะความเห็นรมอันประเสริฐนั้นว่าเป็นลาบอันประเสริฐเหนือโลกทั้งหลายพระสงฆ์สาวกทั้งเป็นเศรษฐีกุลุมพีทั้งเป็นพ่อข้ามหากษัตริย์ประชาชนยังต้องเสียสละลาบเหล่านั้นเพื่อลาบอันประเสริญได้แก่คุณงามความดีทั้งหลายเป็นลำดับขึ้นไป คนนี้เราทั้งหลายมาเพื่อคุณงามความดีมาบำเพ็ญคุณงามความดีคือบุญคือกุศลซึ่งเป็นราบันสํำคัญที่ถูกต้องตามหลักาศาสนธรรมท่านประกาศสอนไว้เราจึงไม่ควรจะไปคิดถึงเรื่องลาบนองนอมันเป็นการตะครุบเงานอกจากตัวของเราไปซึ่งเป็นการผิดพลาดมากใดรสอน,าน่างนี้วันนี้ ตามหลักธรรมก็เป็นอย่างนั้นแล้วถือหลักความเป็นมนุษย์นี้พยายามบำรุงส่งเสริมความดีให้เกิดขึ้นภายในใจของตนจิตเป็นนายกายเป็นเ่าากายจะกระดิกพลิกแพงหรือเคลื่อนไหวไปในทางใดดีชัว่วอระการต่างๆย่อมขึ้นจากยู่กับจิต เป็นผู้บงการเพราะฉะนั้นจิตใจจริงควรได้รับการอบรมในทางที่ถูกที่ดีมีความเฉียยวฉลาดในการจะประคองตนให้เป็นไปเพื่อความถูกต้องดีงามและหน้าที่การงานอันจะพึงเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมเช่นเดียวกับโชโฟเฟอร์ที่ขับรถผู้ที่จะขับรถไปด้วยความ แค่กลาปลอดภัยเสมอไปนั้นต้องเป็นผู้ฉลาดในการขับรู้เวลาสถานที่ควรรอสถานที่ควรเร่งสถานที่ควรหยุดควรแม้ควรนนจอดอยวควรยับยั้งหรือควรนเร่งประการใดต้องขึ้นอยู่กับผู้ขับรถซึ่งเป็นผู้ฉลาดแล้วจะไปถึงจุดที่หมายได้ โดยไม่มีอันตรายใดๆใจเมื่อได้รับการอบรมในทางที่ถูกที่ดีแล้วก็ย่อมนำกายวาจาคือความประพฤติต่างๆให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องดีงามตั้งแต่ต้นจนอวสารเรียกว่าพลมืองดีถ้าเป็นคารวะก็เรียกว่าพลมืองดีหรือสุภาพชนหรือการยาณชน เราอาศัยร่างกายอันนี้แหละเป็นเครื่องมือสําหรับทำประโยชน์จะได้มากน้อยเพียงไรก็ต้องอาศัยร่างกายนี้เป็นเครื่องมือเป็นที่ทำอันนี้จึงจัดว่าเป็นลาภอันประเสริฐตามหลักที่ท่านว่าอิทโถมนุสสปติลาโภ จิตขังสัตวธรรมสาวนังการฟังธรรมเป็นของยากทำไมถึงยากยากที่ใจไม่พอใจจะอยากฟังไม่สนใจที่จะบังคับให้ฟังอัดฟังธรรมซึ่งแสดงไปตามเหตุตามผล ในหลักความจริงอันถูกต้องในงานจิตมันมากฝืนเพราะจิตไม่ชอบไปตามทางที่ราบเรื่นดีงามที่หลักธรรมท่านสั่งสอนไว้แต่ชอบจะเข้าป่าเข้าพงเข้าเหยียบฝักเหยียบนหนามถลอกปอกเปิดไปอย่างนั้นตามมิสัยของกิเลสที่ฉุดลากจิตไปเพราะฉะนั้นโลกเราจึงมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะไม่เดินตามทางที่ท่านให้เดิ ยนเข้ามาถึงตัวของเราเราก็ต้องดูเข็มทิศคือจิตใจของเราว่าจะชี้ไปในทางใดมากการชี้ไปในทางใดมากนั้นทางนั้นเป็นการถูกต้องดีงามหรือไม่เราต้องไขครวนพิจารณาด้วยสติปัญญาโดยอาศัยหลักธรรมเป็นเครื่องหรือเป็นเครื่องพาเดินเป็นทางเดินเราสามารถที่จะหักห้ามตัวของเราบังคับตัวของเราได้ หรือเร่งตัวของเราได้ในกิตที่ถูกที่ควรมนุษย์เราบังคับตนเองไม่ได้เราจะหวังประโยชน์จากอันใดในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะเหนืออํำนาจของมนุษย์ซึ่งอยู่ในวิสัยของมนุษย์จะบังคับจะทำมาได้ตัวเราเองเราไม่สามารถที่จะบังคับตนได้แล้วเราจะไปหวังประโยชน์หรือหวังซื่อมงคลจากสิ่งใดเพราะสิ่งนั้น ย่อมจะเป็นมงคลแก่ผู้มีมงคลแก่ตนอยู่แล้วเท่านั้นจึงจะสามารถนำสิ่งนั้นนั้นให้มาเป็นเครื่องเสริมความสิริม,มงคลของตนได้โดยถูกต้องหรือราบหรืออื่นดีงามด้วยเหตุนี้แหละการบังคับการฝึกฝนการอบรมการทรมานตนหนักบ้างเบาบ้างการฝืนตนในสิ่งที่ไม่ดีจึงเป็นกิจหรือเป็นหน้าที่ของเราผู้ต้องการความสุขความจเจริญ จะต้องทำด้วยกันความยากความลำบากนั้นมีอยู่กับหน้าที่ทางการงาน,งานทุกประเภทเป็นแต่เพียงว่าความจดจอ่อหรือความสนใจของจิตว่ายากหรือง่ายนั้นมีมากน้อยเพียงไรเท่านั้นกับกิจการงานนั้นๆถ้าจิตมีความสมัครรักชอบในงานนั้นก็เหมือนว่างานนั้นไม่หนักไม่หนา ความจริงมันก็หนักเช่นเดียวกันแต่ที่เหมือนไม่หนักก็เพราะจิตพอใจอ้าวเรายกตัวอย่างทองทั้งแท่งมีน้ำหนักสิบสองกิโลกับไม้ท่อนหนึ่งหนักสิบกิโลแล้วใครอยากจะยก วัตถุใดตามธรรมดาก็ต้องโดดใส่ทองทั้งแท่งที่มีน้ำหนักสิบสองกิโลนั่นแหละไม้นี้แม้จะไม้ก็ดีทองทั้งแท่งก็ดีแม้จะประกาศน้ำหนักให้ทราบแล้วกว็าตามคือไม้นี้ให้เอาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างนั้นอย่างนั้น่ย แต่ทองนั้นจะไปทําอะไรก็ทราบกันอยู่แล้วสัญชาตญาณของมนุษย์เราจะต้องฝังลงในทองแล้วหนักยิ่งกว่าการขนาดนั้นก็พอใจแบบเหมือนไม่หนักเลยนี่คือความพอใจถ้าความไม่พอใจแล้วถึงสริง้สิงนั้นจะมีคุณค่ามากกว่าตางม,มันก็หนัก การประพฤติธ,ธรรมนี้เป็นสิ่งที่ฝืนความเคยชินของใจที่เคยมีความรู้สึกเป็นไปในฝ่ายต่ำเสมอด้วยอำนาจของสิ่งต่ำสิ่งที่ต่ำพาเดินอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นการลำบากในอันที่จะฝืนสิ่งเหล่านี้เพื่อก้าวเดินเข,ขึ้นสู่ที่สูง จึงต้องได้สอนวิธีการต่างๆกันเป็นลํำดับลำดาหาอุบายสอนเช่นพระพุทธเจ้าท่านสอนพระโมคคันลาด้วยสัญญาสิบประกาศแม้พระโมคคันลาจะสำเร็จพระโสดาปฏิผลเป็นพระเรียบุคคลแลว้วก็ตามแต่กิเลสประเภทต่างๆที่มีอยู่ในหัวใจของพระโมคคันลานั้นมันไม่เป็นโสดาปฏิมาคโสดาปฏิผลกับไข่ๆ กิเลสประเภทนั้นนั้นแล้จึงต้องเป็นค่าศึกต่อพระโมคคันลาให้เกิดความม่วงเหงาเฮานอนรู้สึกเกิดความท้อแท้อ่อนแอในธทมขั้นสูงกว่านั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนอุบายวิธีแก้วความม่วงเหงาเฮานอนด้วยสัญญาสิบประการแต่จะมาอธิบายมากในเรื่องสัญญาสิบประการมีอนิจจสัญญาเป็นต้น จะบอกอย่างเปิดเผยคือที่เข้าใจกันชัดๆก็ให้มองให้มองแงน,นดูเดือนดูดาวดูทิศใต้ทิศเหนือไปแล้วจิตได้ส่งออกไปดูอย่างนั้นแล้วความ,มง่วงเหงาห้อนอนก็จะค่อยบรรเทาเบาลงไปนี่เป็นต้นธรรมโมคันลาก็ได้อุบายวิธีจากพระพุทธเจ้าบำเพ็ญ ก็ได้สำเร็จพระหัตตผลขึ้นมาหลังจากได้รับเท้าว่าจากพระพุทธเจ้าแล้วนี่ในเรื่องของกิเลสไม่ว่าจะอยู่ในบุคคลประเภทใดต้องเป็นกิเลสอยู่ร่ำไปเป็นข้าสึกต่อจิตใจอยู่ร่ำไปท่านจึงสอนให้ละให้แก้ให้ถอดให้ถอนออก โดยลำดับจนกระทั่งไม่มีกิเลสประเภทใดๆอยู่ภา,ายในจิตใจเลยแล้วจะจึงจะไม่มีสิ่งที่เป็นค่าศึกของใจจึงจะไม่มีสิ่งที่ฝืนใจใจจึงเป็นอิสระโดยลำพังตนเองที่เรียกว่าเป็นอิสระในหลักธรรมชาติแท้ด้วยความมือสุ์ที่ชำนะสิ่งจำปองทั้งหลายออกหมดโดยสิ้นเชิง เราแม้จะไม่ได้อย่างนั้นก็าตามการดําเนินคุณงามความดีของเราทุกประเภทก็เป็นไปเพื่อจะถึงความเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวเรากับเราก้าวขึ้นบันไดจะได้กี่ขั้นก็คือบันไดที่จะก้าขึ้นสู่ที่สูงนั่นแหละก้า<อ> <9 S 2> ไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดจุดหมาย, <c oughs> มายปลายทางได, <c oughs> ได้ในระยะหนึ่งแน่นอน พระพุทธเจ้าประธานพระโอวาทไว้นี้เพราะเห็นคุณค่าของหัวใจสัตว์โลกที่ถูกสิ่งต่ำชามทั้งหลายเหยียบย่ทำทําลายอยู่ตลอดเวลาทุกพบทุกชักไม่มีความเป็นอิสระภายในตนอยู่ตามนาจของเขาตลอดมาไม่ว่าจะเป็นคนชั้นใดสัตว์ประเภทใด ย่อมอยู่ต้อาาาำนาจแห่งธรรมชาติที่ต่ํานี้ทั้งนั้นธรรมชาติที่ต่ํานี้กลายเป็นของสูงขึ้นมาเพราะอํานาจมากบังคับจิตใจที่ควรจะสูงให้กลายเป็นสิ่งที่ต่ําไปได้นอกจากหลักศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งส,สอนไว้แล้วนี้เป็นเครื่องมือนำเข้าไปปฏิบัติแก้ไขหรือซักฟอกหรือผลักกันออกจากจิตใจนั้น จึงจะเกิดความสว่างไสวหรือเกิดความป่องใสขึ้นมาผลสุดท้ายก็กลายเป็นความอิสระโล่งไปหมดเมื่อถึงขั้นอิสระเต็มที่แล้วจะว่าผ่องใสก็พูดไม่ได้อะไรก็พูดไม่ถูกทั้งๆท,ท,ที่รู้อยู่นั่นแหละนี่คือจิตที่เหนือโลก เพราะการฝ่าฝื้นสิ่งไม่ดีทั้งหลายหรือว่าเพราะการฝื้นสิ่งไม่ดีทั้งหลายการต่อสู้สิ่งไม่ดีทั้งหลายเราเป็นผู้ควรอย่างยิ่งต่อการฝึกการอบรมการห้ามปรามสั่งสอนเราหรือการหักห้ามเราในสิ่งที่เห็นว่าไม่ควรมีเราเท่านั้นเป็นสำคัญ ที่จะสามารถฝึกฝนอบรมหรือบังคับตนเองได้ในสิ่งที่ไม่ชอบทั้งชอบทำงท่งายและเป็นผู้จะสามารถในการบำเพ็ญตนเป็นไปเพื่อความดีงามอย่างน้อยก็เป็นสุภาพชนสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความนิ่มนวลด้วยความประพฤติอัตยาศัยที่กลมกลืนไปกับอัตบธรรม เป็นผู้มีคุณสมบัติประจําใจคุณสมบัติอ SO ันน si ี้แหละเกิดข네ึ้นมาจากลาบเบื้องต้นคือความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องมือแล้วที่จะสัมพงคุณงามความดีทั้งหลายจนกลายมาเป็นคุณสมบัติของใจได้ลาบที่สําคัญคือคุณงามความดีนี้เกิดขึ้นมาจากลาบเบื้องต้นคือความเป็นมนุษย์นําร่างกายซึ่งเป็นเครื่องควรเป็นเครื่องมือนี้ไปปฏิบัติหน้าที่การงาน ที่ควรจะเป็นประโยชน์แก่ตนจนเป็นสิริมงคลขึ้นมาภายในจิตใจใจก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือเป็นสิริมงคลเป็นลาบอันสูงส่งขึ้นไปโดยลำดับแม้ที่สุดลาบอันสูงสุดได้แก่มรรคผลนิพพานก็ไม่พ้นจากความได้ไปจากลาบคือความเป็นมนุษย์นี้เราจรึงหาลาบที่ไหนไม่ ที่จะให้ยิ่งกว่าราภแห่งความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องมืออันน้ำขันนี้ไปไม่ได้เราหาที่ไหนไม่เจอเราต้องเอาตรงนี้อะไรดีก็ตามเรายันหนีหลักประกันตัวในความดีอันแน่นอนคือตัวของเราต้องเป็นคนดีพยายามประพฤติปฏิบัติตนให้ดีพยายามหักห้าม อยากก็ตามสิ่งที่อยากนั้นจะเป็นเครื่องแสลงแทงจิตใจเป็นอันตรายแก่ตนไม่ทำนี่เรียกว่าฝืนกันต่อสู้กันสิ่งที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวงตั้งแต่ปัจจุบันถึงอนาคตคือความดีแม้จะมีความขี้เกียจก็ต้องฝืนกันทำไม้ ้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นมาภายในจิตใจอยู่ที่ไหนก็เป็นคนดีเป็นสิริมงคลสิริมงคลอันแท้จริงนี้มีอยู่ที่จิตใจของเรามีอยู่ที่ตัวของเราเป็นผู้จะค้นคว้าเป็นผู้จะสั่งสมเป็นผู้จะผลิตขึ้นมาจึงไม่มีอะไรที่จะเหนืออำนาจของมนุษย์ที่จะพึงทำได้ มันรวมอยู่ในตัวมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดนี้ทั้งน,นั้นจะเป็นจอมปราดนังพระพุทธิเจ้าหรือสาวกทั้งหลายก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์ที่พยายามฝึกฝนอบรมตนไปในแนวทางที่ถูกเราทุกคนหวังความูกความเจริญห้ังความเป็นสง่าราศีแก่ตนและวงศ์สกุลจงนำธรรมนี้ไปประพฤติปฏิบัติยากกับง่ายเราจะถือมาเป็นอุปสรรคเ,เรื่องดำเนิน ถือเหตุถือผลที่จะทําตนให้มีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นคนดีเป็นหลักหรือเป็นแนวทางดําเหนึ่งเราก็จะเป็นคนดีเรื่อยๆดีไปทุกเพศทุกใบดีไปตั้งแต่ต้นจนอาวสารไม่มีอันใดที่จะเหนือความดีของบุคคลผู้ทําดีไปได้ <c oughs> ความดีของบุคคลผู้ทำดีนี้จึงเหนือสิ่งใดๆที่ว่าดีดีในโลก ให้นำไปพินิพจารณาการแสดงธรรมเขาเห็นว่าสุ่มป่วนึงขอหยุดปี่เพียงเท่านี้น